เธอคงไม่เข้าใจและมองข้ามไปที่ฉันนั้นถามว่าเธอเป็นอย่างไร เธอคงจะไม่เคยคิดใส่ใจที่ฉันนั้นถาม
สวัสดีค่ะ น้องๆ ค่ะ และพี่ก็มาอยู่ที่ University of Bath
แต่เธอรู้ไหมมันแปลว่าฉันห่วงเธอ ก็คงเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เจอ อยากรู้เธอเป็นยังไงปวดหัวรู้ว่าเป็นใครสบายดีไหม
ค่ะคำว่า bath น้องก็เคยได้ยินบ่อยๆ bathroom ห้องน้ำหรือว่าสุขานั่นเองค่ะ เพราะ bath แปลว่าการอาบน้ำนะคะ จริงๆ ชื่อเมืองนี้มันมาจากบ่อน้ำพุร้อนนะคะ ที่มีอยู่เยอะมากของเมืองนี้ค่ะ ก็เลยทำให้มีชื่อว่า bath นั่นเองนะคะ เป็นที่มาใส่ e เข้าไปกลายเป็น verb bathe แปลว่าอาบน้ำนั่นเองค่ะ อ้า
พี่แนนพี่แนนสวัสดีค่ะ
วสวัสดีจ้า น้องเวมาแล้ว
นี่มหาลัยแพทเองค่ะ เดี๋ยวพา
ที่นี่ทำไมมันรูปอะไรเนี่ย
อ๋อรูปนี้มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของชาวโรมันมาแต่ก่อนค่ะ
เหรอ นึกว่าแบบก่อก้นอะไรงูนี่ไม่ใช่นะ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะแบบสัญลักษณ์ของชาวโรมันที่เขาเป็นผู้ค้นพบขุดค้นพบเมืองนี้
ไฮโซอ่ะ
เธอสบายดีหรือเปล่าจ๊ะ แต่เธอรู้ไหมมันแปลว่าฉันห่วงเธอ ก็คงเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เจอ อยากรู้เธอเป็นยังไงปวดหัวรู้ว่าเป็นใครสบายดีไหม ไม่เจอนานก็เลยบอก How you been haven't seen you for ages How you been doing How you been going Long time no see what have you been up to เธอเป็นยังไงทำอะไรอยู่ หากว่าเธอรำคาญที่ฉันถามเธออยู่ เราก็ควรจะมาพบกัน จากวันแรกฉันก็บอก How do you do It's nice to
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พี่ก็มีข้อคิดคำคมนะคะมาฝากน้องๆเช่นเคยค่ะ เขาบอกว่า if you want to lift up yourself, You should lift up somebody else too. นั่นแปลว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยอยากจะยกตัวเองให้ขึ้นไปให้เจอสิ่งดีๆเนี่ย คุณก็ควรจะต้องช่วยเหลือคนอื่นรอบข้างของคุณด้วยค่ะ อันนี้เป็นความจริงนะคะ จริงๆแล้วถ้าเราเนี่ยหันมาใส่ใจคนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้องหรือว่าครูบาอาจารย์นะคะ รวมไปถึงแม้กระทั่งเอ่อเพื่อนหรือว่าสัตว์ต่างๆเนี่ยเราก็ให้ใจกับเขาให้กับทุกคนเนี่ยก็เล็กๆน้อยๆเหล่านี้เนี่ยทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะขอแค่ความใส่ใจเล็กๆน้อยๆก็ make a difference ทำให้โลกน่าอยู่ แล้วก็ทำให้แตกต่างไปแล้วค่ะ